สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากจะใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้วนะคะ วันนี้ครูก็เลยชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ ในเรื่องของการลอยหรือจมนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็ได้แก่ แก้วน้ำ2ใบนะคะ ครูใส่น้ำแล้วนะคะ แก้วละครึ่งใบนะคะ2แก้ว2ใบเรียบร้อย ต่อไปไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เราจะใช้2ฟองนะคะ ช้อนสำหรับ ใช้ตักเกลือนะคะ เราจะเริ่มการทดลองนะคะ โดยการ ใส่เกลือนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ลงในแก้วใบใดก็ได้1ใบนะคะครูจะใส่ใบนี้ก่อน แล้วก็คนให้เกลือละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เกลือละลาย โอเคนะคะ ส่วนอีกใบหนึ่งจะเป็นน้ำเปล่านะคะ เราไม่ได้ผสมเกลือลงไปนะคะ แล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆระวังด้วยนะคะ ให้เด็กๆนำไข่นะคะ ใส่ลงไปในแก้วอย่างละ1ใบนะคะ เอาใส่ในน้ำเปล่าก่อนนะคะ เด็กๆคิดว่า เมื่อเราเอาไข่ใส่ลงไปในน้ำเปล่า ไข่จะลอยหรือจะจมคะ ครูไม่ทำให้ดูนะคะ ทั้งที่ผสมเกลือและไม่ผสมเกลือ ครูจะไม่ทำให้นักเรียนดู แต่ครูจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเอง แล้วบอกครูด้วยว่า ใส่เกลือ ไข่จะจมหรือลอย ใส่น้ำเปล่า ไข่จะจมหรือลอยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้ผลการทดลองแล้ว อัดคลิปวิดีโอมาบอกครูด้วยนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงลอยหรือจมนะคะเพราะว่า ในแก้วหนึ่งนะคะ มันจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำในแก้วอีกแก้วหนึ่ง ซึ่งแก้วไหนครูก็ยังไม่บอกครูจะเฉลย เมื่อเด็กๆอัดคลิปวิดีโอส่งครูเรียบร้อยแล้วนะคะ